ขอบใจนะ ที่ให้กูเขียนจนจบก่อนนะ มึงรู้ว่ากูมา กลิ่นฝิ่นที่ติดตัวมึงแรงขนาดเนี้ย ใครจะไม่รู้วะ
ถ้ากูไม่ดูดมัน กูคงยิงหัวตัวเองตาย ก่อนจะได้มาระเบิดกับบ้านมึง
กูขอถามให้มึงหน่อยสิ ถ้ามึงยิงกูแล้วเนี่ย มึงจะกลับมาจากนรกที่มึงเป็นอยู่ได้ใช่ไหม
มึงกับกู
อยู่ในนรกขุมเดียวกัน นั่นไกลเถิดเสือดำแต่มึงรู้ไว้ด้วยนะ กูไม่เคยมีเจตนาที่จะฆ่าลูกมึงนะเมียมึงอะ